สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เจอกันเป็นคลิปที่ 50 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเราขึ้นเรื่องใหม่ค่ะ ก็คือการหารนั่นเอง ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือค่ะหน้าที่ 35 นะคะ เรามาดูเรื่องใหม่ของเราก็คือ การกลับของเศษส่วนค่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างนะคะ พิจารณาค่ะ เศษ3ส่วน5คูณกับเศษ5ส่วน3อันนี้เขาเรียกว่ากลับนะคะ เพราะว่าเศษ3ส่วน5กลับเศษเป็นส่วนหรือกลับส่วนเป็นเศษก็เป็นเศษ5ส่วนเศษ5ส่วน3ใช่ไหมคะ เท่ากับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ สามารถตัดได้เลย ใครตัดได้ก็ตัดเลยนะคะ ตัดได้แล้วตรงนี้คู่ของ5คู่ของ3นะคะ ก็เป็น1ค่ะ1ทั้งหมด หรือใครจะไม่ตัดก่อนคูณ หรือใครจะคูณก่อนตัดก็ได้นะคะ ในตัวอย่างของเขาจะคูณก่อนตัดใช่ไหมคะ ก็เป็น3 5เป็น15 5 3ก็เป็น15ก็เท่ากับ1เหมือนกันนะคะ เรามาดูเลยค่ะ เรียกว่าเศษ5ส่วน3ว่าเป็นเศษส่วนกลับของเศษ3ส่วน5นะคะ เรียกว่าเศษ3ส่วน5เป็นเศษส่วนกลับของเศษ5ส่วน3นะคะ นั่นก็คือกลับตัวเศษเป็นตัวส่วนเฉยๆค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยค่ะ พิจารณาการหาผลกลับนะคะ เศษ3ส่วน10อันดับแรกเราก็ต้องทำยังไงคะ เนื่องจากเศษ3ส่วน10เราก็ต้องเศษ10ส่วน3ใช่ไหมคะ กลับมาแล้วก็จะกลายเป็นเศษ10ส่วน3ก็พิจารณาดูค่ะ สามารถตัดได้ไหมตรงนี้ตัดได้ก็ตัดเลย ตัดได้ทั้งสองคู่ โดยที่เอาแม่3แล้วก็แม่10มาตัด ก็จะเท่ากับ1เหมือนกัน ตรงนี้เหมือนกันค่ะ หรือใครจะคูณก่อนตัดก็ได้นะคะ3คูณ10ก็เป็น30 10คูณ3ก็เป็น30ก็ตอบ1เหมือนกันค่ะ เราไปดูหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าที่36ค่ะ เรามาดูหน้าที่36นะคะปฏิบัติกิจกรรมค่ะ จะมีทั้งหมด2ข้อใหญ่ใช่ไหมคะ ใน1ข้อจะมีทั้งหมด5ข้อย่อยนะคะ เรามาดูข้อที่1ค่ะ เศษ1ส่วน3เป็นส่วนกลับของ3หรือไม่ เพราะเหตุใดเป็นนะคะ เพราะว่า3ถ้าเป็นจำนวนเต็มเฉยๆยังไงยังไงส่วนก็ต้องเป็น1ใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็จะเป็นนะคะ ก็เขียนอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่2เศษ9ส่วน4เป็นส่วนกลับของเศษ4ส่วน9หรือไม่ เป็นนะคะ เพราะว่าเราสามารถกลับได้ ข้อที่3ค่ะ25ค่ะ เป็นส่วนกลับของเศษ1ส่วน25หรือไม่ เป็นนะคะ เพราะว่าจำนวนเต็มเฉยๆ ส่วนยังไงก็ต้องเป็น1อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถกลับกันได้ เรามาดูข้อที่4นะคะ5เป็นส่วนกลับของ5หรือไม่ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน ถ้าในกรณีจะเป็นส่วนกลับนะคะ ข้อหนึ่งจะต้องเป็นจำนวนเต็ม ส่วนอีกอันนึงก็ต้องเป็นเศษส่วนนะคะ ข้อนี้ไม่เป็นค่ะ เพราะว่าจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มเราจะต้องเอามาคูณกัน5คูณ5จะเท่ากับ25ไม่ใช่ส่วนกลับนะคะ เรามาดูข้อที่ 5 ค่ะ เศษ4ส่วน10เป็นส่วนกลับของเศษ5ส่วน2หรือไม่ เป็นไหมคะ เศษ4ส่วน10เป็นหรือเปล่า ไม่เป็นนะคะ ส่วนกลับของเศษ5ส่วน2ก็คือเศษ2ส่วน5นะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อนี้คุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูก็คือข้อที่ 2 แล้วก็ข้อที่ 9 นะคะ ที่เหลือหนูทำเองนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 เลยค่ะ เป็นจำนวนเต็มเฉยๆ แต่ส่วนจะต้องเป็น 1 ใช่ไหมคะจำไว้นะคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มธรรมดาส่วนก็ต้องเป็น 1 พอเรามาเป็นส่วนกลับก็ต้องเป็นเศษ1ส่วน9นะคะ เราแค่สลับเศษเป็นส่วนสลับส่วนเป็นเศษนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ เศษ 18 ส่วน 20 นะคะ ส่วนกลับก็คือเศษ 20 ส่วน 18 นั่นเองค่ะ เรามาดูการบ้านนะคะ การบ้านคุณครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 31 นะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะคุณครูจะมาเฉลยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ